ตลกมากเลยตอนแรกยังนั่งอยู่เลยอ่ะแล้วพอคนคนอื่นๆมาเดินมาก็เลยแบบขึ้นมาบ้างอ่ะคืออย่างแบบเหมือนแบบต้องตามกระแสนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด
พร้อมนะคะเริ่ม
อ่า
ครับเห็นว่าซื้อที่ดินให้แม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ก็คือว่าจริงๆแล้วว่าเหมือนมีคนเหมือนมีคนมามาบอกว่าเอ้ยมันมีแบบที่ดินที่โคราชนะพอดีว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะแบบตัดถนนจะตัดผ่านกำลังจะมีรถไฟความเร็วสูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยชวนเราไปดูแล้วเราก็ไปดูว่าเอ้ยมันก็น่าสนใจมีแปลงเล็กๆพอไหว
เล็กๆนี่กี่ไร่คะ
ไร่ครึ่งไร่ครึ่งเล็กๆใช่ก็เลยแบบเออเห็นว่าใกล้ๆวันแม่แล้วด้วยเดี๋ยวซื้อให้แม่ละกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อให้แบบเป็นชื่อคุณแม่ค่ะ
อ๋อ เท่าไหร่คะ
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจเลยแต่ว่าคือเหมือนประมาณว่าคนที่เขาพาไปดูอ่ะเขาก็ เหมือนประมาณว่ามีเป็นคนพื้นที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปเช็คเช็คดูแล้วว่าคือโคราชกำลังจะเจริญมากนะเขาตัดถนนหลายเส้นมีเส้นมอเตอร์เวย์มีรถไฟความเร็วสูงรถไฟรางคู่แล้วก็กำลังจะมีแบบพวกห้างสรรพสินค้าหรือว่าโรงเรียนอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยไปลงเยอะแยะเลยโบก็ มันเหมือนแบบจะพัฒนาเป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญอีกเมืองหนึ่งแล้วก็มีประชากรเยอะมากโบก็เลยคิดว่าเออมันเป็นโอกาสดีที่เราแบบได้ซื้อที่ตอนที่มันราคายังไม่ได้สูงมากประมาณเนี้ยค่ะ
เท่าไหร่บอกคุณแม่ไหมคะว่าปรึกษาว่าเราจะซื้อที่ตรงนี้คุณแม่อยากจะไปทำอะไรยังไง
เซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์เลยขอแบบว่าเราก็ไปเอาสำเนาวงสำเนาบัตรแล้วก็ให้แม่เซ็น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 มา
ชื่อแม่ไปเลย
ใช่ใช่ค่ะแม่ก็แม่ก็เหมือนเขาก็รู้นิดนึงแหละแต่เขาก็ไม่รู้ detail มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ยังไม่เห็นเลยเดี๋ยวต้องพาเขาไปดูอีกทีหนึ่งคือตอนนี้เอามาแต่โฉนดแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องพาเขาไปดูวันที่ทำรังวัดอะไรอย่างเงี้ย
เท่าไหร่จ๊ะ
ให้เขาแล้วเป็นไงบ้างพี่โบเขาพูดว่าไงบ้าง
เขาก็เหมือนประมาณว่าเขาก็งงๆอ่ะเขาก็เหมือนถามว่าซื้อมาทำไมเราก็อ้าว ก็แบบซื้อให้เก็บไว้ไงอะไรอย่างเงี้ยเผื่อต่อไปราคามันก็น่าจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะซื้อไปเท่าไหร่คะ
ซื้อไปแบบล้านนิดๆค่ะ
ก็แพงอยู่นะ
ก็มีเงินแค่นี้แหละคือจริงๆเขาขายกันแบบแบงค์ใหญ่แต่ว่าเราก็พอดีว่าใช่แบ่งแบ่งซื้อเอา
อันนี้เรียกว่าเป็นชิ้นใหญ่ที่สุดที่แบบให้คุณแม่เลยไหมพี่
ก็ก่อนหน้านี้ซื้อบ้านใหญ่กว่าเออ ชอบชอบเพราะว่าเราให้กันด้วยสั่งคือก่อนหน้านี้เราก็มีให้เป็นของขวัญอย่างอื่นแต่ตอนนี้พอโตขึ้นแล้วเราก็มองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วถ้าเราซื้อของที่เราแบบเก็บไว้แล้วมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นอ่ะมันก็ดีกว่าไงคือราคาไม่ลงมันก็มีแต่เพิ่มเออมันก็เป็นเรื่องที่ดีก็ให้เลือกของที่เป็นแบบเป็นแบบอสังหาริมทรัพย์ดีกว่า
แล้วของแล้วของที่จะให้ตัวเองแล้วให้แม่แล้วให้ตัวเองมีบ้างไหม
เออเนื่องในโอกาสอะไรวันแม่
วันเกิดหรือว่าอะไรที่พ่อซื้อให้แม่ตลอดแล้วของตัวเองจะมีบ้างไหม
เออไม่ค่อยได้คิดเลยค่ะก็จริงๆเหมือนแบบแม่ได้เราก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราก็บ้านตอนนั้นที่ซื้อบ้านใช่ไหมแม่อยู่เราก็อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเราก็แบบใช้ร่วมกันเออ
ที่จริงแบบว่า เอาเอาเอาเงินจากไหนมาซื้อบอกว่าเงินเก็บ
เอา
คราวที่แล้วเราก็เอาเงิน
อะไรอะไรอย่างงี้
ไอ้นั่นไปแล้วสร้างกุฏิไปแล้ว
เออ
อ๋อเราก็มีแบ่งหลายส่วนในส่วนทำบุญแล้วก็มีแบ่งทำบุญในส่วนเงินเก็บเราก็ไม่แบ่งเก็บอันนี้ก็เป็นเงินเก็บเป็นหนึ่งในเงินเก็บค่ะ
อย่างนี้จะกลายเป็นแบบว่าเจ้าแม่อสังหาไหมคะแบบว่าซื้อที่เก็บเก็บไว้
คือจริงๆโบมีวางแผนมีเออเขาเรียกว่าอะไรมีมี plan อยู่ว่าสนใจจะทำเรื่องอสังหา จริงจังเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้แนวเป็นซื้อที่เก็บอาจจะอาจจะเป็นแนวแบบสร้างขายทำหมู่บ้านอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็ต้องซื้อที่ไว้ก่อน
คืออันนี้มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่เราทำคนเดียวไม่ไหวแต่ว่ามัน มันมีคนที่สนใจจะร่วมทุนก็คือมีพี่ที่เขาสนใจจะร่วมทุนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มัน
ประมาณนั้น
เหมือนมันเป็นโปรเจกต์ธุรกิจที่ค่อนข้างใหญ่
ตอนแรกอะโบตั้งใจจะทำเล็กๆเลยตั้งใจจะทำแบบ ดูดูไว้เนาะนึกว่าจะสร้างแบบไม่ไม่เกินหก unit ลองก่อนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนพอเราพอเราเข้ามาคลุกคลีกับในวงอสังหาเราก็จะเจอนักธุรกิจหรือว่านักลงทุนเจอหลายๆอย่าง connection แล้วก็เหมือนมีคนที่เขาเห็นว่าเราสนใจเขาก็สนใจอยากจะทำเขาก็เลยแบบคุยกันไปคุยกันมาเขาก็เลยทำใหญ่เลยดีกว่าทำหมู่บ้านเลยดีกว่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงระหว่างของการแบบพูดคุยหาที่แล้วก็ plan ต่างๆมันยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างก็เลยไม่อยากลงรายละเอียดมากนักเดี๋ยวเกิดว่ามันมันไม่เป็นไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เรื่องทุนที่จะถ้าเกิดสมมติเป็นรูปเป็นร่างเราก็ต้องใช้ทุนในการทำธุรกิจครั้งนี้เยอะเหมือนกัน
เออในส่วนตรงนี้ต้องมาคุยกันแต่ว่าทำหมู่บ้านยังไงก็มีแบบ ก็ต้องมีหลายสิบล้านถึงร้อยล้านอยู่แล้วแต่แน่นอนว่าเราไม่มีตังค์ขนาดนั้น <laughs> แล้วที่แน่นอนว่าเราถึงต้องมีนายทุนมาร่วมทุนด้วยค่ะ ใช่ ขอบคุณมากนะคะ